อุ้ย
เป็นไงพี่
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวทำรายการอ่ะ
อ่ะดมฮะว่า
โอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวเบาหน่อย
โอ้ย
กินเป็นรสอะไร
เบาหน่อย
เข้าเป็นใครไปก่อนนะ มะกรูด
เดี๋ยวโอ้โห
มะนาวไม่แน่ใจ
อุ้ย อยู่เก่งเพราะว่าเขาเอามะกรูดอะขัดหัวที่เป็นขี้กาก
คนอะไร
อะไรนะ
ตลอด
จริง
แล้ว
เลย
จริงจริง
อันนี้จริงคนงานพม่าบ้านเพื่อนกิบขัดให้มัน
นี่ก่อนนะขอดมตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอดมหน้าก่อน
หัว
มะพร้าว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 
มะพร้าวล้างหน้า
กินหัว
เดี๋ยวไม่
ล้างหน้าทุก
กินหัว
ตายต่อ
เช้า
นี่เชื่อไหมครับว่าจะมีคนเนี่ยจำกลิ่นน้ำหอมได้มากถึง
ครับ
3,000 กว่ากลิ่นครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้โหมีด้วยเหรอ
ขนาดปิดตาแล้วยังรู้ว่ากลิ่นน้ำหอมคือกลิ่นอะไรคุณผู้ชมแล้ววิธีการปรุงน้ำหอมของเขานี่ไม่ธรรมดาคืออาชีพเขาคืออย่างนี้
อืม
ครับ
เขาจะดมคุณ
เป็นนักปรุง
เดี๋ยว
ดมไปทั่วร่างเนี่ย
ดมดมต่ำจังเลยอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะปรับนะฮะแล้วก็ปรุงกลิ่นน้ำหอมให้เข้ากับคุณแล้วคุณก็ปุ๊บเพราะ
อืม
อืม
ว่าสมัยก่อนเนี่ยในยุคสมัยก่อนเนี่ย คนเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นประจำตัวเช่นคนที่อยู่ในวังอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับเช้าวันนี้เราขอเปิดตัวนะครับผู้ที่สามารถที่จะดมกลิ่นน้ำหอมเนี่ยนะฮะแล้วก็สามารถบอกได้เลยเนี่ยได้ถึง
อืม
3,000 กว่ากลิ่นนะฮะขอเปิดตัวเลยดีไหมครับคุณเก่งนักปรุงน้ำหอมครับนี่
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับเชิญตรงกลาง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 
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมนุษย์เรานี่สามารถดมได้ถึงพันพันพันกลิ่นเลยเหรอ
จริงๆมนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์รับกลิ่นอยู่5ล้านกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
อืม
ก็สามารถดมได้เป็นล้านเลยครับแต่ก็ยังแพ้สุนัขนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอลองสุนัขอะไรนะฮะ
สุนัขมี220ล้าน
ครับ
ดมเก่งกว่ามนุษย์พันเท่า
ว้าว
โอ้
โอ
ค่ะ
โหเนี่ย้แป๊บนึง เหม็นแป๊บนึง เปรี้ยวหลายกลิ่นเหมือนกันครับ
อ่ะอันนี้ใครๆก็ถ่ายได้
ไม่ได้อาบน้ำ
อันนี้ใครๆก็รู้คนข้างบ้านก็ยังได้กลิ่น
นะ
ไม่แล้ว
ขี้
ฮะ
อย่างนี้
กากเลยขึ้น
คุณเก่งสามารถที่จะดมกลิ่นและสามารถบอกกลิ่นหรือว่าบอกยี่ห้อได้อะค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำหอมที่เราเคยดมหรือเคยทำเงี้ยเราก็จะบอกยี่ห้อได้แต่ว่าที่แน่นอนก็คือบอกถึงขั้นส่วนผสมเลยครับ
ค่ะ ว้าวเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า
ครับ
ครับ
รู้จริงไหม
รายการเราชอบลองของ
เราจะให้ใช่จะให้คุณเก่งเนี่ยปิดตา
<chuckles> ครับ
ครับ
ดีครับ
แล้วจะให้คุณเก่งเนี่ยดมพิธีกร
เดี๋ยวหาว่าไม่
โอ้โห
ดูนะคะแล้วให้ทายดูว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรยี่ห้อ
ได้ครับ
อ่ะ
อะไร
หนูค่อนข้างเตี้ยนะคะที่พี่ดมอันนี้คือหัวแล้ว
ดี
ปิดเลยค่ะ
<laughs> ครับผม
ยังไงนะธัญญา
ปิดตาไว้แล้วเดี๋ยวจะให้ดม
มันต้องมี music หน่อยเปล่าอ่ะ
จะให้ดมนะ
จะให้ดมนะคะ
ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรใช่ไหมฮะ
เอาใครก่อนเอาใครก่อนดี
อือหือ
อ่ะเอากิ๊บก่อนเลย
ต้องดมมือหรือว่าดมคอหรือดมอะไรคะ
ถ้าตอบกินฟอร์มาลีนก็ใช่นะเพราะ
ดม
นี่ก่อนนะทำไมต้องปิดตา
ออกจากโรงพยาบาลมา
ไม่เขาจะได้แบบใช้เซนส์ให้ถูก
อ้อ ของคุณกิฟไม่ต้องดมก็ได้ครับเพราะอยู่ตรงเนี้ยได้กลิ่นชัดเลยอะครับ
อ๋อ
จริงเหรอ
เฮ้ย
กินอะไรฮะ
ตัวเนี้ยมันเป็น Eau de Parfum ครับกลิ่นมันก็เลยจะแรงขึ้นมาเป็นพิเศษตัวนี้จะเป็น
กินอะไร
Chloé ครับ
เป๊ะ
เป๊ะไหม
ใช้จริง
ใช่หรือเปล่า
แล้วหอมไหมคะกิฟฉีดอันนี้หอมไหมดีไหมเข้ากับตัวเองไหม
เข้าครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกถึงความเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ให้ความสุขุม
ค่ะ
ฮะ
เวลาใช้แล้วก็จะเรียก power เข้ามาหาตัวเองได้ครับ
อุ้ยพี่พูดถูกมากเพราะว่ากิฟฉีดน้ำหอมเนี้ยผู้ชายแบบ
อืม
โอ
ผู้ชายห้มด
<laughs> ผู้ชายตาม
ผู้ชายแบบมานี่อย่างนี้เลยทุกคนใช่
ครับผม
มา
เอาขวดกินมาปะ
ต่อไป
ขวดกินมาปะนี่อันนี้ของจริงใช่
โคเอด้วยหรือเปล่านี่
ใช่โคเออันนี้คือน้ำหอมที่กิบใช้ประจำทุกครั้งทุกวัน
ถูกต้อง
โคเอจริงๆ
นี่แจ็คถึงขนาดไปซื้อให้ผู้หญิงใช้เลยนะจ๊ะ
ซื้อให้สาวอย่างเงี้ยเหรอ
คุณไปซื้อโคเอมาด้วยเหรอ
ไปต่างประเทศแล้วก็เลยซื้อฝากเขาครับผมนี่แต่เป็น
เพราะว่าเขาดมหมดปุ๊บเขาชอบ
อืม
แบบว่าของที่แบบกิฟที่เขาแนะนำ
ถามนิดนึงว่า
ใช่
ครับ
กลิ่นที่ผู้หญิงไทยใช้มากที่สุดคือกลิ่นอะไรยี่ห้ออะไร
ตอนนี้นะครับเท่าที่ตามตลาดก็จะเป็น Vanilla and Anise ของ Jo Malone นะครับกับพวกโทนกลิ่นดอกมะลิก็จะเป็นพวก
อืม
อื
Orange Blossom ด้วยหรือไม่ก็
ม
อือหือ
Jasmine Blossom ด้วยครับ
และผู้ชายล่ะใช้กลิ่นอะไร
ของผู้ชายก็โอ้โหหลากหลายครับแต่ว่าอันดับหนึ่งก็เป็นพวก
อันดับหนึ่งเลย
Cool Water ของ Davidoff
ดาวิดอฟยังอันดับหนึ่งอยู่เหรอฮะ
ค่ะ
ยังอันดับหนึ่งอยู่ตลอดกาล
เราเปิดตาก่อนไหมคะ
ครับ
เปิดตาคุยก่อนไหม
ไม่พี่เขาแล้วพี่ก็หลับ
อะไรนะ
ว้าว
ไปเลยหลับเลยไม่เป็นไร
ซึ่งไม่เกี่ยว
ได้พบล้มอีก
กับการดม
แต่เดี๋ยว
ครั้งหนึ่ง
เลยนะฮะ
ช่วงต่อไปเราต้องให้เขาปิดตาแล้ว
ใช่เดี๋ยวเขาให้ปิดใหม่ไงแต่ว่าอยากรู้ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
อืม
มีครับเพราะว่ามนุษย์แต่ละคนก็จะผลิตกลิ่นออกมาตามฮอร์โมนของตัวเองในร่างกายครับ
ตามอาหารที่กินด้วยไหมคะ
อืม
ตามอาหารที่กินด้วยเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นก็จะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่จมูกของนักปรุงน้ำกลิ่น
อืม
อืม
นักปรุงน้ำหอมครับเราก็จะสามารถที่จะแยกแยะได้
ค่ะ ไม่อย่างนี้คืออะไรคุณเก่งจะต้องดมก่อนใน
ครับ
ครับ
แต่ละคนว่าคนนี้เหมาะกับน้ำหอมกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับถ้าต้องการ perfect นะครับเราก็จะดมก่อนแล้วก็แนะนำน้ำหอมไปหรือปรุงน้ำหอมที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้น
ครับ คุณเก่งครับอย่างนี้นักปรุงน้ำหอมเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับส่วนใหญ่แล้ว
อย่าง
นักปรุงน้ำหอมเราก็เริ่มต้นด้วยการฝึกดมนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็จะต้องดมก่อนดมทุกสิ่งทุกอย่างแม้ทั้งของเหม็นๆไม่ว่าจะเป็นอุนจิหรือว่าขยะ
เดี๋ยวเคลียร์ตรงคุณจีก่อน
พี่พูดจริงปะเนี่ย จริงเห
คุณดม
คุณดม
รอพี่ดมหมอ
มาแล้วเหรออุนจิ
ดมครับเรา
ของ
เพื่
ต้องดม
ตัวเองหรือว่าไง
คุณรู้ได้ไง
ออะไรอ่ะเพื่ออะไร
กลิ่นอุนจิจะอยู่ในกลิ่นดอกมะลิอะครับถ้าดอกมะลิไม่มีกลิ่นอุนจิก็จะไม่หอมเลยนะครับ
จริงเห
นี่คุณ
อ่า
รอ
หนักแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงดอกมะลิ
ผมมาไกล
เฮ้ยอะไร
หอม
แล้ว
ที่ชอบดมมะลิ
ด
โคนอะไรดม
หอมจังเลยเหมือนจะดมขี้ไปด้วยเหรอ
อกมะลิหอมเพราะว่ามีกลิ่นอุนจิ
ใช่ถ้าไม่มีอุนจิก็หอมไม่ได้เลยถ้ากลิ่นกุหลาบอย่างเงี้ยก็ต้องมีกลิ่นฉี่อยู่มีกลิ่นตูดอยู่
จริงปะเนี่ยพี่
ถ้าไม่งั้นก็จะไม่หอมเหมือนกัน
เดี๋ยวที่เคยชอบดมกุหลาบฉันผิดไปเหรอ
<laughs>
ช่วงวาเลนไทน์นี่สาวๆก็ดมแต่ตูดนะสิใช่ไหมครับ
ต้องดมฉี่ ดมฉี่ด้วย
ดม
ถูกต้องครับ
ผสมกัน
ฉี่
ดมฉี่กับตูดผสมกัน
มันคืออะไรอะคะหมายถึงว่ามี
เป็นสารหอมที่อยู่ข้างในครับอย่างกุหลาบจะชื่อว่า phenyl acetic acid ครับเป็นสารตัว
ค่ะ
อืม
เดียวกันกับที่อยู่ตรงร่องก้นของคนเรานี่แหละ
อืมซึ่งมีอยู่ในกุหลาบ
มา
ใช่แล้ว
เออตลกดีเนาะ
เรามาท้าเขาต่อดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
ให้ปิดตาอีกรอบหนึ่งกิ๊บให้ปิดตาอีกรอบหนึ่ง
หลอนเลยหลอนเลย โอ้ยตายแล้วพี่ปิดตาไว้เหอะ
นะครับ
ได้ครับ
สิ่งที่เราจะ
แล้วเดี๋ยวให้พี่ดมตรงร่องของแจ็คแล้วพี่ทายว่ากุหลาบนี้คือพันธุ์อะไร
ลองดู ว่ากี่วันแล้วที่ไม่ได้อาบ
สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะนำน้ำหอมมา5ขวดเดี๋ยวปิดตายัง
สงสารพี่เขา
ครับ
ปิดตาแล้ว
โอเค
ผม
เอามาเลย5ขวด
5 ขวดเอามาให้พี่ดม
และเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านจะเห็นว่าเป็นยี่ห้ออะไร และเดี๋ยวเราจะฉีดใส่
เพลงเหมือนแบบเปิดเบาๆอ่ะเหมือนไม่กล้าเปิด
กระดาษ tester
ครับ
ดัง
ที่เขามีตามร้านทั่วไปเนี่ยนะครับและเดี๋ยวเราจะให้เขาเนี่ยลองดมดูว่าเป๊ะไหมอ่ะสาวๆเลือกขวดหนึ่ง
ทำท่าแบบคนฉี่สิ
เอาไหนอันนี้
ชอบกินนี้
คุณผู้ชมยี่ห้อนี้นะครับ นะฮะคล้ายๆกับอะไรที่เกี่ยวกับชมพู่อารยาเมื่อคืนนี้นะ
เอาอยู่ไม่ต้องอธิบายสิ
เอาไม่ต้องพูดใช่ไหม
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
งงไปหมด
งั้นเราก็หยิบขวดใหม่สิ
ไม่เอาเอาใหม่เพราะว่าเขาพูดทำไมเอา
เออ อันนี้ mass เลยอันนี้ mass เลย
มึงพูดทำไม
อ้าว
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเอากลิ่นอย่างเดียว
ฮะวนดิ อันนี้ดีกว่าอันนี้ อันนี้
โอเค
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เขาไปฉีดไกลๆหน่อยได้ไหม
อ่ะ
<laughs>
นั่นเลยข้างหลัง
แต่ก่อนที่จะฉีด
ข้างหลังสตูเลยไป
อะไรนะ
ไกลไปไหม
เลย
ไกลไป
ไกลไปป่ะ
ไกลไป
แล้วว่างว่างแล้วกลับมา
ไกลไป
อ่ะ
ว่างแล้วกลับมา
อ่ะ
นี่ทำท่าแบบพนักงานที่เคาน์เตอร์สิ เชื่อเลยครับ เดินมาพอดีกินหมดแล้ว
อ่ะ
เชิญค่ะ อ่ะพี่ย่าคะยื่นค่ะ
ค่ะ ดมนะคะ
ต้องเอารุ่นด้วยนะเอารุ่นด้วยนะ
นะครับ
มีกลิ่นไหมคะ
อ๋อครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
คนไทยเราจะคุ้นกันมากก็คือกลิ่นดอกส้มครับ Orange Blossom ของ Jo Malone ครับ ตัวนี้ top note จะเป็นดอกส้มโอเลยนะครับ
คุณผู้ชม
เราสามารถหากลิ่นนี้ได้แถวสมุทรสงคราม
อุ้ยพี่รู้
เฮ้ย
เดี๋ยวตกลงเป็นรุ่นไหนนะครับ
ด้วยเหรอว่าอยู่สมุทรสงครามเหรอ ใช่
รุ่นไหนนะฮะ
Orange Blossom
รุ่นอะไรนะครับชื่อรุ่นอะไรครับ
Jo Malone Orange Blossom ครับ
โอ้ย
โอ้โหคุณทำไม
เป๊ะเลยอ่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
ทายผิดอ่ะ
อ้าว
ทำไมทายผิดอ่ะวันนี้
ไม่มีทางผิดหรอก
รายการสดเลยนะเนี่ย
แล้วรู้ได้ยังไง
ถูกต้อ
เดี๋ยวเห็น
งโอเคต่อ
นี่อะไรเนี่ยวูดดี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเห็นนะ ตายแล้ว
อะไรของวูดดี้เนี่ยฮะ
<laughs> มีเปิดตาด้วย
นี่ น้องตั้งใจเล่นหน่อยเอาใหม่
เอาอันนี้กลิ่นนี้ดิฉัน
ต่อ
อันนี้
ชอบอันนี้กลิ่นประจำดิฉันเลย
มา ไปไกลสิ
เอาไปต่อไปนี่เลย
ไปฉีด
ไปไกลๆเลยไปไกล
ไปเร็ว แจ็ค
อันนี้ฉีดแล้ว
ๆเดี๋ยวนะ
อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอากลิ่นนี้ก่อน
ฉีดยัง ฉีดไปฉีดไปแล้วก็ดู
อันนี้ แจ็ค
โอเคมา
ฉีดแล้วสะบัดดีๆบอสพี่กินมาเลยนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้แบรนด์ดังอันนี้แบรนด์ดัง ใบให้เลย
แล้ว
เดี๋ยวนะครับ
แบรนด์ดังถ้าผิดนะอายทั้งประเทศนะบอกเลย แล้วคุณก็จะแบบเสียหน้า เพราะแบรนด์เขาดังมากอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ย
มันไม่ใช่น้ำหอมอะฮะ
มัน
โอเค
มันกินอะไรคะ
คืออะไรอ่ะ
มันคือกลิ่นปากแจ็ค
มันกิน พี่ดมไม่แต่กิ๊บอยากรู้ว่าพี่ดมแล้วพี่ได้กลิ่นว่าเป็นกลิ่นอะไร
มันคือขี้
ได้ตอนแรกได้กลิ่นอะไร
รู้สึกกลิ่นอะไร
กินกะเพราหรือเปล่า
อย่าให้พูดเลยดีกว่า
พูดมากิน
โอ้โห
พูดสิพี่ลอง
อะไรกินอะไรกินอะไรกินอะไร
แสดงว่า
มันเหมือนกับกลิ่นเหมือนกับกลิ่นตูดเมื่อกี้แหละครับ
โอเค
เราสบายแล้วไม่ใช่ผมคนเดียว
ต่อ
อ่ะพี่ยา
อ่ะ อันนี้นะคะ
สุดท้ายของพี่ยา
อันสุดท้าย ได้ไหม
ครับผม
อ้าว
โอเค
อันนี้ top note จะเป็นพวก
ค่อยชั่วหน่อย
คล้ายๆกับกลิ่นของท้องฟ้านะครับ แล้วก็จะมีพวกดอกไม้ขาวผสมกับวานิลาตอนที่เป็น base note
ครับ
ตัวนี้จะเป็น Light Blue ของ Dolce & Gabbana ครับ
ครับ
เย้
ถูกต้อง
โอ้ เก่งมากเลยไหนขอดมหน่อยดิหอมหอมมากเลยเหรอกลิ่นท้องฟ้าเลยเหรอ
หอมนี่กลิ่นประจำเลยค่ะ
ใช่มันเป็นกลิ่นก้อนเมฆอะครับตัว
ของจริงเลย
กลิ่นก้อน
นี้จะ
นะของจริง
เมฆ
โอ้นี่
เลยนะ
หอมกลิ่นนี้หอมมาก
ดีเดี๋ยวหนูไปซื้อมาใช้บ้างดีกว่ากลิ่นก้อนเมฆ
เดี๋ยวให้ถอดเลยแล้วกันนะฮะเรียบร้อย
เออ ถ้าคน
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ให้ พี่เขาฝากมาว่าถ้าคนอยากมีกลิ่นน้ำหอมที่พี่เขาปรุงต้องยังไง
กลิ่นน้ำหอมแบบเฉพาะตัวถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะติดต่อพี่ได้ไงครับ
ก็ในแฟนเพจของ Facebook เลยนะครับก็เป็น
ครับ
facebook.com/
อือหือ
เก่งโซไฮครับ
เก่งโซไฮทำไมต้องชื่อโซไฮเพราะอะไรฮะ
ผมชื่อเก่งแล้วก็โซไฮก็คือเป็นฉายาที่ใช้มาตั้งแต่ม.ปลาย
โซไฮ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับผม
อืม
นี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเมืองไทยเรามีคนที่สามารถที่จะแยกแยะกลิ่นได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็สามารถปรุงน้ำหอมได้ด้วย
ครับผม อ่า
นะอย่างผมเนี่ยเหมาะกับกลิ่นอะไรฮะ
อ๋อของพี่วู้ดดี้จริงๆด้วยตัวผิวเนื้อเองด้วยนะครับแล้วก็บุคลิกด้วยได้ข่าวว่ากำลัง lean อยู่
ครับ
คือปกติคนกำลัง lean เนี่ยจะมีการสร้างกลิ่นที่ออกมาจากกรดอะมิโน
ครับ
ควรจะต้องใช้กลิ่นที่ผสมจากสาหร่ายหรือไม่ก็เป็นกลิ่นที่ผสมอยู่กับกลิ่นคาวปลานิดๆเนี่ย
โอ
คุณปรุงให้ผมได้
ครับ
้
ไหม
ได
ปรุง้ให้หน่อยแล้วส่งมาได้ไหม
ได้ครับผม
อยากจะรู้ว่าถ้ากลิ่นส่วนตัวจะเป็นยังไง
แต่ของกิฟที่กิฟใช้อันนี้ดีแล้วใช่ไหมคะเข้ากับตัวเองไหมดีไหม
ในบุคลิกวันที่เป็นทางการดีครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าน่ารักสดใสสดใสขนาดนี้เป็นกลิ่นพวก floral fruity
ของอะไรดีคะ
ครับ
จะเหมาะครับ
คนอ้วนล่ะถ้าจะเป็นลักษณะคนอ้วน
โอ๊ยตุ๊บเปรี้ยวอย่างนี้แหละดีแล้ว
คนอ้วนใช้
เพราะเหงื่อเยอะอะไรเงี้ยทำไง
เป็น Cool Water ไปเลยก็ได้ครับผมเพราะว่ากลิ่นที่มันเป็นโทน marine note เนี่ยมันจะ
เดวิดอฟ
อืม
สามารถกลบกลิ่นอับได้
ถ้าสำหรับผู้ชายนะกลิ่นหรือว่ายี่ห้อที่ฉีดปุ๊บเนี่ยสาวๆหรือว่าคนรอบข้างจะติดและหลง
ครับ
เออ
รักเลยคือกลิ่นอะไร
โอ้ก็จริงๆก็น่าตอนนี้ก็น่าจะเป็น
ถ้าต้องเลือกหนึ่งยี่ห้อ
Cool Water อยู่เหมือนเดิม ครับ
Cool Water เหมือนกัน
ใช่ครับผม
แล้วผู้หญิงล่ะคะแล้วผู้หญิงล่ะคะ
ผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิงจะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับถ้าเป็นโทนน่ารักสดใสก็เป็น DKNY ทุกตัวที่เป็น
อืม
Apple
อ๋อ
แล้วก็
ทุกตัวที่เป็น Apple
เอาแล้วอย่างเราอ่ะแล้วอย่างพี่ใช้อะไรดีอะ
ใช่ครับ
คือที่ต้องการให้สามีไม่หายไป
คะ
สามีอ่ะบ้านทุกวัน
ไหนอะฮะ กลิ่นอะไรดีครับ
Dior Cherry ไหมครับก็ยังเป็นกลิ่นคลาสสิกตลอดกาลของผู้หญิงอยู่อะครับ
ปกติจะใช้กลิ่นนี้ประจ
แล้วกิฟใช้กลิ่นนี้ได้ไหมถ้าน่ารักสดใสกิฟใช้นี้ได้ไหม
ตัวนี้มันอ่อนๆได้ครับตัวนี้จะเป็นกลิ่นอ่อนครับใช้แล้วไม่ทำ
เข้าไหม
ำแต่ว่าอะไรรู้ไหมเพิ่งไป test ภูมิแพ้เราแพ้น้ำหอม
ร้ายคนอื่น ใช่ครับ
อ้าว
อ้าว
แล้วเป็นคนชอบ
อ้าว
อดละ
น้ำหอมมาก
อ้าว
อดละ
โอ้โห
จริง
อดละ
แล้วฉีดยังไงอะ
ไม่ตอนนี้ฉีดเสื้อเอา
อ๋
ใช่แต่
คือ
อ
มันต้องฉีดเสื้อ
ไม่ให้โดนตัว
น่าสงสารน่าสงสาร
ครับ
ก็ใครอยากรู้อะไรก็ไปติดตามใน
ขอบคุณ
ได้ครับผม
Facebook ของพี่เขาได้
ลองดูไป
ขอบคุณเก่งนะครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับคุณพี่
ขอบคุณมาก
มากค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
พี่แกขอบคุณ
ขอบคุณมาก
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอายังไม่ได้ดูเลย
เร็ว
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม
อ่ะ
subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย